แต่เธออยู่บ้าน
ผู้น้อยๆนึงเนาะ เขาว่าอิหยังก็เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดงานเนาะเขาว่าผัวเจ้าเป็นเอบ่ว่าซั่น บ่ได้เป็นเอมใจซื้อซั่นดอก
อืม
ขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมา
คิดแล้ว
ความเจ็บใน
หมู่ไอ้วัดก็ว่าสิมาออกพรรษาอยู่บ้านว่าซั่นโอ้สะดอกอย่ามาเถอะสูเอ้ยสะดอก
ยังน้ำตาไหล
ประชาอุทิศ มันอยู่ไส
คืนดีกับเฮา
มันฮอดไสแล้ว
กำลังกำลังออกจาก ประชาอุทิศ
มื้อนี้วันอาทิตย์ไปอยู่ดอก
จักสิตอบใจ
ขึ้นด่วนมาคราวเดียว
ยังบ่ฮู้
แต่ฝนน่ะเราผ่อนเด้รถกระบะเรานำเด้
อืม
แล้วก็ ว่าเอามอไซค์ไปไฟแนนซ์อีก
อ๋อ
มันก็เลยคูณสอง
นางคือบ่ให้มันเบิดว่านางไปเอามาใส่หยังกะดอกกะเดี้ยเด้
มันเบิดแล้ว ตรงหวดเบิดแล้วก็เอาไปเขาเลย
ทางนี้เบิด
ต้องมาแนะนำแนะนำ
ทางนี้ ทางนี้เบิดแล้วเบิดเลยเด้ทางนี้
มาแนะนำ ข้อยว่าถ้าตัวบ่มีเงินน่ะ ตัวก็เอารถไปเขาที่แน่
เอาเขามาหยังมาคิดว่า
เอาเงินมาใส่
มันบ่มีแนวจำเป็นนะแม่ เออไอ้นี่ลืมสังเกตเฮ็ดคิ้วดำคือกันเลยแล้วบัดทีนี้มันบ่เข้ากับสีผมแหมเออ
เดี๋ยวเอาออก ทีใดนะมันมันผ่า
ก็นั่นแหล้วอันนี้ก็ดำคือกันได้นี่เขียนไว้ได้นี่
แต่กี้ตอนที่แรกน่ะไปเฮ็ด น่ะมันสีมันจางก็เลยไปเติม ไปเติมแล้วมันเข้มเกินบัดนี้สิไปเอาออกอีก
เขาว่าเขาสิไปเฮ็ดอยู่วงสปอร์ตเนี่ย
แพงบ่
บ่บ่แพง
เอาออกนี่นะ
สองพันห้าบ่รวมสักไหม
แต่ว่าของมันเข้มแรงเขาสิเฮ็ดได้บ่
โอ้ของฉันก็เข้มฉันไปเฮ็ดมาแต่ร้านเหล้านั่นล่ะ
ไปมื้อนั้น
<laughs> บ่ต้องหามือว่างที่นี่เด้ อายุเท่าใดครับให้ทายให้ทาย
อายุสิบสอง
อายุสิบสอง อายุสิบสองขวบ
แบบเสียออกแบบมันแบบคือจั่งแบบเสียความมั่นใจไปเลยอะนะ
แมน คันบ่ยอมผมดำเนี่ยแบบเสียความมั่นใจไปเลยเด้ อันนี้ยอมผม ดำมาซื้อเด้ อันนี้ก็เริ่มออกแดงแล้ว สามสิบกว่าก็สร้างบ่แม่นดอกสามสิบกว่า ท้ายไหม
คนก็แฮ่งคิ้วดำอยู่แล้ว
อืม
คิ้วลายอยู่แล้ว ตอนที่แรกนะ
ตามจริงนะถ้าคิ้วหลายนี่บ่น่าไปสักเด้
ตอนที่แรกอะไปซักสีแบบนี้แหละแต่มันบ่เข้ากันแน่บัดทาคิ้วโป่งขึ้นมามันเป็นสีดำบัดนี้
เออ นั่น นั่น
นี่ก็เลยไปใส่สีดำ
เออ
บัดนี้ช่างมันเฮ็ดให้แบบผาดปิดไฟ ก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดก็สิไปลบออกก็สักสีดำบ่หรือว่าบ่ต้องซักไปเลย
อืม ลบออกแบบ
ลบแค่ลบออกซื่อ
เออคันลบออกหน้าก็เซาโหดแล้ว
แล้วก็กันคิ้วเอา กันคิ้วเอา
แล้วก็ซักซักไอ้อิหยังเกาะซักเป็นเส้นน่ะแหม เอาซักเอสี่มิติสามมิติน่ะแหม
หามื้อว่างเลยไปเฮ็ด
หรือว่าไปยามค่ำก็ได้ดอกวะ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอาทิตย์หน้าก็บ่ว่าง
บ่ว่างอีก
เออ บ่มีหมู่ไป
ละ ว่างๆ
อืม
ก็ยังเถียงกัน
บ่ต้องจองคิวไว้ก่อนนะ
เหมาะเลยค่ะสามสอง บ่ได้จองอันนี้
อยู่ไสก่อนนะ
คนบ่ค่อยหลาย
อยู่ไสก่อนนะ
อยู่ตลาดวงศกร อยู่ข้างร้านเครื่องเสียง
แต่ว่าสองพันห้ามันก็โอเคเลย
โอเค
บางหม้องเป็นหมื่นพู้นเดะ
นั่นแหละ ตอนแรกอะเราว่าเราสิถามหมู่เรามันว่ามึงบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยมึงไปเฮ็ดมึงไปเฮ็ดให้หยังกูถามมึงแหน่ มึงไปเฮ็ดให้หยัง
ไม่คุณนึกว่ามันจะสวยไง
เออก็คิดว่ามันสิงาม กูคิดว่ามันสิงามแตงซั้นดอก มันก็เลยว่ามึงท่ากูแล้วกูไปเฮ็ดให้ใหม่ว่าซั้น
บ่แม่นเดะตอนที่แรกมันก็บ่ได้อันนี้แรงเดะ
เออ
แบบว่าโดนโดนไปมันคือจั่งชัดขึ้นชัด
ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอ
คือนานมากแต่ว่าอาบน้ำเนี่ยคือโดนแท้
มันว่ามันสิมาเล่นนั่นอิหยังเกาะมันสิมาเล่นไทยอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าตอนแรกอีห่าเอ้ยกูไปถามมาสองปีแล้วซั้นดอก นางไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่พู้นรวยเลย
อยู่ไสล่ะ
อยู่เกาหลี
ช่วงเวลาแค่เพียงสั้น
ก็ยังว่าคันชีวิต